ที่บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลตำบลวังโป่งหมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิทยาดวงพัตรานายอำเภอวังโป่ง เป็นประธานเปิดโครงการตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวถนนคนเดิน เทศบาลตำบลวังโป่ง โดยมีนายไพรัตน์พิงค์ประยูรนายกเทศมนตรีตำบลวังโป่งกล่าวรายงานและหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมงาน โดยตลาดนัดสีเขียวมีการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร และกลุ่มอาชีพต่างๆนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในตลาดนัดสีเขียวกันอย่างคับคั่ง อาทิเช่น ผักพื้นบ้านต่างๆ ผลไม้ตามฤดูกาลอาหารพื้นบ้านหลากหลาย ให้ผู้มาจับจ่ายตลาดได้เยี่ยมชม ชิมและช็อปได้อย่างสุขใจสำหรับตลาดนัดสีเขียวเทศบาลตำบลวังโป่งจัดขึ้นเพื่อให้คนในอำเภอวังโป่งแต่ละตำบลหันมาปลูกผักหลากหลายบริโภคในครัวเรือน และแบ่งปันเพื่อนบ้าน เหลือก็นำมาจำหน่ายก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน เป็นกลไกในการเพิ่มช่องทางการตลาดให้เกษตรกร กลุ่มอาชีพ ขณะเดียวกันผู้บริโภคได้พบกับผู้ผลิตโดยตรง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ผู้บริโภคก็เกิดความมั่นใจในคุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้า สามารถเลือกซื้อสินค้าที่สดสะอาดปลอดภัย ราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง สร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชน โดยสินค้าเกษตรที่นำมาจำหน่ายต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัย และเป็นพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารพิษ ทางนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ในตลาดนัดสีเขียวที่เรียกได้ว่าออกมาสร้างสีสันและเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อมีเมื่อมีมนุษย์กบได้ออกมาเดินตลาดจนทำเอาบรรดาชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเด็กๆที่มาเที่ยวตลาดวิ่งตามพี่กบหรือมนุษย์กบกันอย่างสนุกสนาน สร้างเสียงหัวเราะให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย และชาวบ้านที่มาจับจ่ายใช้สอยตลาดนัดสีเขียวแห่งนี้ โดยเฉพาะเด็กๆได้พากันถ่ายรูปกับพี่กบอย่างคึกคัก และหลังจากชาวบ้านที่พากันมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนัดสีเขียวแล้วยังจูงมือลูกหลาน พากันมานั่งดูหนังกลางแปลงเรื่องสัปเหร่อซึ่งมีผู้คนรอคอยมานานแล้ว โดยเฉพาะเด็กๆได้ดูอย่างสมใจ โดยเฉพาะงานนี้ได้ทั้งอิ่มได้ทั้งผักสดๆได้ทั้งดูหนังฟรีกลับบ้านด้วย
นะครับเอาไปดื่มเล่นเป็นน้ำ ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับจะได้น้ำพังกระทอนเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะ รู้วิธีการปลูกเยอะท้ายดงวังหินนะครับปลูกเยอะมากนะครับนะครับมะม่วงนะครับ กล้วยแล้วก็มะละกอนะครับมาตรงนี้โอ้โหลูกสวยมากทั้งนู้น
ใช่ค่ะลูกสวยมาก
โอ้มะละกอลูกนี้นะฮะ อุดหนุนนี่ไหมเราอะ
มะม่วงเบาใต้กับแก้วขมิ้นค่ะปลาหวาน อร่อย อร่อย
อืม มะม่วงอะไรนะ
นายกนายกคะนายกคะมีกรอบอร่อยค่ะ มีกรอบอร่อย นายกลงทุนเปิดร้าน สนับสนุนเทศบาลนะเนี่ยสนับสนุนเทศบาลเราจะไปสนับสนุนอสมต่ออีก
รายได้